สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้จัดทำโครงการบูรณาการความเข้มแข็งแก่เกษตรกรและองค์กรเกษตรกร กิจกรรมอบรมให้ความรู้การผลิตและการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ณ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลิตภัณฑ์บ้านสวนกะทิสด นำโดยนายสิงห์ชัยเรืองขจรประธานสภาเกษตรกรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นางสาวสุพิญญารุ่งอรุณหัวหน้าส่วนยุทธศาสตร์การเกษตรรักษาการในตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้บูรณาการกับสำนักงานเกษตรอำเภอบางปะหัน จัดทำโครงการบูรณาการสร้างความเข้มแข็งแก่เกษตรกรและองค์กรเกษตรกรขึ้น โดยจัดกิจกรรมอบรมความรู้ด้านการผลิตและการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคุณสมนึกพาดีและคุณกำไลพึ่งตระกูลวิทยากรจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลผลิตตำบลบางปะหัน ได้มาให้ความรู้ด้านการแปรรูปปลาดุกสวรรค์และทดลองใช้ปลานิลและปลาสวายในการอบรมครั้งนี้ด้วย ส่วนผสมในการทำปลาดุกสวรรค์ หนึ่ง ปลาดุกสด ห้า กิโลกรัม สอง น้ำตาลทราย หนึ่ง กิโลกรัม สาม เกลือละเอียด สองร้อย กรัม สี่ ซอสปรุงรสฝาเขียว สิบ ซีซี ห้า งาขาว หนึ่งร้อย กรัม หก ลูกผักชี หนึ่งร้อย กรัม เจ็ด น้ำมันพืช สอง ขวด แปด สารส้มเศษ หนึ่งส่วนสอง กิโลกรัม เก้า พริกไทย หนึ่ง ช้อนชา สิบ ผงชูรส หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เมื่อแล่เนื้อปลาหั่นเป็นเส้นๆให้ล้างปลาด้วยน้ำสารส้มน้ำเกลือและน้ำเปล่าจนหมดกลิ่นคาว แล้วนำเนื้อปลาหมักกับเครื่องปรุงรสนวดให้เข้ากันแล้วพักไว้ประมาณ สามสิบ นาที
แล้วก็
ต่อไปด้วย
น้ำตาลทรายใส่แล้วนะ
หนึ่งช้อนชา ช้อนกาแฟหนึ่งไป หนึ่งช้อนชา
แล้วนำไปไว้ในตู้เย็นที่ สี่ถึงหก องศาเซลเซียส นานหนึ่งคืน
พอแช่ฟรีซแล้วเลี้ยงมันจะเละ
เรียงปลาบนตะแกรงตากแดดจัดประมาณหนึ่งวันหรืออบในตู้อบลมร้อนอุณหภูมิ ห้าสิบ องศาเซลเซียส นาน สามสิบ นาที นำปลาลงทอดในน้ำมันร้อนอุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส นาน สองถึงสาม นาทีจนสุกโดยใช้ไฟกลางๆ การอบรมถ่ายทอดความรู้และสาธิตการแปรรูปผลิตภัณฑ์ ปลาดุกสวรรค์ เพื่อให้เกษตรกรสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการฝึกอบรมมาประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ ให้มีความหลากหลายมากขึ้น และเป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้าเพิ่มช่องทางการตลาด และสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการพัฒนาองค์กรเกษตรกรของตน และสามารถสร้างความมั่นคงในอาชีพต่อไปได้ สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาขอบคุณองค์กรกลุ่มเกษตรกร และหน่วยงานที่ร่วมบูรณาการร่วมกันในครั้งนี้ขอบคุณค่ะ